สวัสดี มิตรรัก นกกรงหัวจุกทุกท่าน สมาชิกทุกคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุก หากว่าคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับนกของคุณไม่ยอมอาบน้ำอาบน้ำยากนะ ก็มีวิธีมาแนะนำเทคนิคดีๆสำหรับมือใหม่ ใครที่ยังไม่รู้สำหรับเซียนเก่าที่รู้แล้วก็นะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การอาบน้ำนั้นจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของนกนะครับ นกตัวไหนที่อาบน้ำดีนะครับ ไม่นานนกตัวนั้นก็จะขนสวยแล้วก็อ้วนพีกินดีร่างกายจะสมบูรณ์เร็ว และจะคึกคัก เริ่มร้องเร็วกว่านกตัวที่ไม่ค่อยอาบน้ำไม่ค่อยสนใจดูแลตัวเองนะครับ นี่คือเทคนิคดีๆ ถ้าเป็นไปได้อาบน้ำให้วันละ2รอบยิ่งดีนะครับสำหรับนกชำนกใหม่ หรือนกที่เป็นขนป่าส่วนนกแข่งนะครับ อาบน้ำช่วงเช้าก็จะทำให้นกสดชื่น เสร็จแล้วก็กลาดแดดช่วง8โมงให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นจะอาบอีกทีก็ตอนประมาณบ่าย 3โดยประมาณนะครับ หรืออาจจะก่อนนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงการอาบน้ำในช่วงระยะเวลาเที่ยงเวลาแข่งจะทำให้นกเนี่ยติดเป็นนิสัยนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันถึงเทคนิคการที่ทำให้นกที่ไม่ยอมอาบน้ำนะครับนะ แรกๆก็ ถ้าไม่ยอมอาบให้ใช้วิธีการฉีดน้ำใส่ตัวนะครับ ฉีดน้ำใส่ตัวเลยนะครับ ให้เปียกโดยขวดสเปรย์ป๊อกซี่หรือว่าฉีดด้วยสายยางแต่อย่ารุนแรงจนเกินไป จะทำให้นกกลัวเราและเตลิดเปิดเปิงนะครับ อีกวิธีหนึ่งคุณเอานกตัวนั้นไปตากแดดให้ ร้อนเต็มที่เลยนะครับนะก่อนที่จะเอามาอาบต้องให้นก เข้าที่ร่มสักพักหนึ่งปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ เอามาอาบน้ำนะและอีกวิธีหนึ่งนะครับ เอานกตัวที่เก่าแล้วเลี้ยงนานแล้วนกแข่งหรือนกตัวที่อาบน้ำเก่งๆเนี่ยนะครับ มาแขวนติดกันใส่น้ำให้นกตัวนั้นอาบน้ำให้ดู หรือถ้ามีหลายตัวเอามาล้อมเลยตั้งเรียงแล้วก็ช่วยกันฉีดนะครับ ลองวิธีนี้ฉีดให้เปียกแล้วนกจะเลียนแบบนะครับ นกจะเห็นตัวอื่นอาบแล้วอยากอาบขึ้นมาบ้างนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆกว่านี้ หรือมีเทคนิคที่พิเศษกว่านี้นะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการ ทำให้นกกรงหัวจุกเนี่ยอาบน้ำได้อย่างดี บางตัวนี่ขี้เกียจน้ำเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ และบางตัวนี่ชอบอาบน้ำในแก้วน้ำนะครับ หลีกเลี่ยงด้วยวิธีการเอาออกซะก่อนนะครับ